สวัสดีครับ ผมโด IsMyLife นะครับ วันนี้ผมจะมาประกาศเรื่องการรับสมัครสมาชิกเข้ากิลด์ IsMyLife อย่างเป็นทางการนะครับ ขอให้ทุกๆท่านที่สนใจดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่สนใจก็ไม่เป็นไร กิลด์ IsMyLife ขอประกาศรับสมัครสมาชิกเข้ากิลด์เซิร์ฟเวอร์ White Dragon White Dragon นะครับ พื้นที่ในกิลด์มีจำนวนจำกัด เปิดให้ลงสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เท่านั้นนะครับ หลังจากวันที่ สิบสาม จะหมดเวลาการเปิดรับสมัคร ถ้าใครสมัครหลังจากนี้เนี่ยถือว่าสละสิทธิ์นะครับ ส่วนวิธีการสมัครเนี่ยสำหรับคนที่อยากสมัครและตั้งใจจริงๆ ให้ดูวิดีโอตัวนี้เนี่ยอย่างตั้งใจจนจบนะครับ จุดมุ่งหมายของกิลด์เราคือการเล่นเกมนี้ไปด้วยกันอย่างมีความสุข ช่วยเหลือกันและกัน ไม่สร้างปัญหาหรือไปหาเรื่องคนอื่น ก็ขอหมายเหตุไว้เลยนะครับ ตัวใหญ่เลยว่าสำหรับคนที่จะมาขอเงิน ขอพาเวล เข้ามาอยู่เงียบๆ ไม่ทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่คุยกับคนในกิลด์ เกรียน ไม่มีมารยาท หรือเคยสร้างวีรกรรมไม่ดีไว้ โกงชาวบ้านมา หวังหาผลประโยชน์จากกิลด์นี้ หรือไม่อยู่เป็นกิลด์รองเฉยๆ เชิญไปหากิลด์อื่นที่ดีกว่าได้เลยครับ เราไม่ต้อนรับคุณ อ่ะ ต่อจากนี้ไปคือเงื่อนไขการรับสมัครนะครับ เรื่องนี้สำคัญมาก ตั้งใจฟังนะครับ ต้องมี ที เอส สาม หรือ TeamSpeak สาม เนี่ย สามารถดูวิธีดาวน์โหลดและการใช้งานได้จาก ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ก็ตรงคำบรรยายใต้วิดีโอนี้ แต่ควรดูวิดีโอวิดีโอตัวนี้ให้จบก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูคำอธิบายด้านล่าง อ่า ต่อไปก็ ต้องสามารถพูดคุยสื่อสารกับคนในกิลด์ได้ มีไมค์ไว้คุยกัน ต้องมีนะครับ จากประสบการณ์ที่มันผ่านมา ใครที่ไม่มีไมค์พอเข้ากิลด์มา ก็จะเหมือนไม่ได้อยู่กิลด์นี้เลย เพราะว่ากิลด์เราเนี่ยคุยกันผ่าน ที เอส เป็นหลัก นะครับ อ่า ต่อไปไม่จำกัดเลเวลตัวละคร แต่ แต่นะครับ แต่ต้องเป็นตัวละครหลักเท่านั้น ต้องเป็นตัวละครหลักของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัย เรายินดีต้อนรับ เป็นคนที่ต้องการเป็นครอบครัวเดียวกับเราจริงๆ หากคุณตั้งใจ พวกเราก็พร้อมยินดีต้อนรับ ที เอส เนี่ย ไว้ใช้พูดคุย ปรึกษาหรือแนะนำเรื่องต่างๆ เราอยู่กันอย่างเป็นครอบครัวไม่หยิ่ง พวกเราต้องการให้สมาชิกทุกคนรู้จักกัน อย่างที่ผมบอกไปว่าพื้นที่ในกิลด์เนี่ยมีจำนวนจำกัด ผมไม่สามารถรับได้ทุกคน ผมรับเฉพาะคนที่ตั้งใจจริงใจเท่านั้น สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกๆท่านก็คือ กิลด์ IsMyLife ไม่ใช่กิลด์ที่ใหญ่โตอะไร ไม่ใช่กิลด์ที่มีแต่คนเก่งๆ ไม่ใช่กิลด์ที่มีแต่คนของดีๆ ไม่ใช่กิลด์ที่สวยหรูอลังการ ไม่ใช่กิลด์ที่ดีเลิศไปซะทุกอย่าง แต่เป็นกิลด์ที่ให้โอกาสสำหรับคนที่อยากมีสังคม อยากมีครอบครัวที่ดีในเกม ใครที่คิดว่าตัวเองใส่ของไม่ดี ไม่รู้ว่าของชิ้นนี้ดีกว่าชิ้นนี้ยังไง อยากมีเพื่อนที่จริงใจต่อกัน อยากอยากมีพี่ที่คอยแนะนำเรื่องต่างๆ มีน้องที่คอยหาเรื่องมาให้เราเงิบทุกวัน คุณเนี่ยพร้อมที่จะปรับตัวเข้าหาคนในกิลด์ คุณพร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนในกิลด์ พร้อมที่จะเปิดรับทัศนคติใหม่ๆในสังคมของเรา พร้อมที่จะให้ผู้อื่นมากกว่าที่จะเป็นผู้รับ ถ้าหากสิ่งที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ย คุณฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันใช่เลย ชอบมาก หรือนี่แหละที่ฝันมานาน ผมอยากจะบอกกับคุณว่า Guild IsMyLife ยินดีต้อนรับคุณนะครับ แต่สำหรับใครที่คิดว่า เนี่ยเรื่องเยอะมากความ ผมเนี่ยเรื่องมาก เวอร์ไปไหม พูดมาก จะจริงเหรอ ทำเป็นเก่ง เดี๋ยวเข้าไปก็ไม่มีใครคุย กิลด์ใหญ่เดี๋ยวคุยกันก็คุยแต่คนของตัวเอง คุยแต่คนเก่าๆ กิลด์ใหญ่เนี่ยก็ทำเป็นพูด คนใหม่ที่เข้ามา ก็โดนเงียบใส่อะไรแบบนี้ ผมอยากจะบอกกับคนคนนั้นนะครับว่า แค่คุณคิด แค่ความคิดของคุณเป็นเรื่องลบๆแบบนี้ กิลด์เราไม่ต้อนรับคนที่มีความคิดแบบนี้ครับ เชิญคุณไปหากิลด์ที่เหมาะสมกับคุณได้เลย สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าโอเคมากๆ อยากให้คุณได้รับฟังสิ่งที่สมาชิกกิลด์ IsMyLife ส่วนหนึ่งฝากมาหาคนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาฝากอะไรมาหาบ้าง โอเค ตอนนี้ก็อยู่กับตาหนึ่งนะครับ เตะปากแตกเทมเพลตกิลด์เรานะอยู่มาต้องเรียกว่าครึ่งศตวรรษ <laughs> ไม่ใช่ โอเค ก็อยากจะมาถามวันนี้ว่าตาหนึ่งเนี่ย อยากจะบอกกล่าวกับคนที่สนใจจะเข้ากิลด์ไหมว่าอยากจะบอกอะไรบ้างคราวนี้
ก็สวัสดีครับ
<laughs>
ถ้าถ้ากำลังฟังอยู่ นี่คือประกาศคลิปประกาศว่า IsMyLife กำลังจะเปิดรับสมาชิกเข้ากิลด์ทางการไปว่า
ได้ได้
เอาเอาจริงๆคือจะมีการเปิดรับคนเพิ่มในรอบหกเดือนใช่ไหม ก็อยากให้คนที่สนใจ อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้ ให้เตรียมให้เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม ต้องตั้งใจอยากจะเข้าจริงๆนะ เพราะว่า IsMyLife นี่เข้ายากนะ แต่ว่าถ้าได้เข้ามาแล้วอะจะรู้ว่าทำไมเราเรียก IsMyLife ว่าบ้าน ไม่ได้เรียกว่ากิลด์
โอ้
ก็ขอให้โชคดีทุกคน
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับจูเนียร์นะ จูเนียร์เนี่ยเป็นสมาชิกที่อยู่มานานมากแล้ว ก็อยู่มาจะเป็นปีแล้วเนาะใช่ไหม
ใช่เกือบสองปีแล้วค่ะ
โอเค ก็จะมาถามจูเนียร์ว่าอยากจะฝากข้อความอะไรให้กับผู้ที่สนใจจะสมัครเข้ากิลด์ไหม
ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องเอ่อสวัสดีคนที่กำลังจะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ภายในกิลด์ IsMyLife นะคะ ก็พูดได้ไม่เต็มปากหรอกว่ากิลด์สังคมกิลด์เราเนี่ยเป็นสังคมกิลด์ที่ดีที่สุดภายในเกม แต่ว่าก็พูดได้เต็มปากเลยว่าสังคมกิลด์เนี้ยเป็นเหมือนกับครอบครัวอีกครอบครัวนึงรองจากที่บ้านแต่สมมติว่าเวลาเรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเราก็สามารถมาปรึกษากันได้ คือไม่มีใครเลยที่เหมือนพอเราทักไปแล้วอ่ะเขาจะไม่ทักเราตอบ พูดได้เต็มปากเลยอ่ะว่าเออสังคมเนี้ย แม่งเป็นครอบครัวจริงๆอ่ะที่เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ ก็ถ้าสมมติว่าได้เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของกิลด์เรานะคะ ก็คือถ้าสมมติว่า เราอาจจะมีเรื่องไม่ชอบใจคนนี้ว่าเอ้ยทำไมพี่เขาพูดแบบนั้นนะทำไมน้องคนนี้พูดแบบนี้ เราก็ลองมาคุยกันดู เพราะว่า คือ เราเนี่ยมาจากต่างที่กันจะให้เราเข้ากันเลยอ่ะมันก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนที่กำลังจะเข้ามานะคะ ค่อยๆปรับตัวเข้าหากันดีกว่า จูคิดว่าเราอะอยู่ร่วมกันได้นะ เพราะว่าตอนเนี้ย คนที่อยู่ในกิลด์เนี่ย เราก็อยู่ด้วยกันมานาน เราก็รู้จักนิสัยกันดี เพราะว่า เราเนี่ยค่อยๆปรับตัวเข้าหากัน แรกๆอาจจะเข้ากันไม่ได้ แต่เชื่อว่าทุกคนอะเราเป็นเพื่อนกันได้จริงๆนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ
โอเค โอ้จูเนียร์เล่นพูดซะหมดเกลี้ยงเลย
อะไรอ่ะ
<laughs> โอเคโอเค
มีแค่นี้แหละ
<laughs> ตอนนี้ก็อยู่กับเบสนะครับ ก็เบสเนี่ยเป็นคนที่อยู่กิลด์เรามานานนานมากๆแล้วนะครับอยู่ตั้งแต่สมัยแรกๆเลย ก็อยากจะถามเบสว่าเออมีอะไรจะฝากให้กับ คนที่สนใจจะสมัครเข้ากิลด์เราไหม
ครับ อ่าสำหรับผม อยากจะให้คนที่สนใจและเข้ากิลด์มาได้แล้วเนี่ย เวลาเข้า ที เอส ก็พูดกันได้เลย ไม่ต้องเกรงใจหรืออายอะไร ส่วนเสียงใครน่ากลัวหรืออะไรก็อย่าเพิ่งตกใจไปครับ คุยคุยไปเดี๋ยวก็ชินไปเอง
<laughs> โอเค
ส่วนมีปัญหาเรื่องการลงเนส อยากให้มีคนช่วยสอนหรือสนใจอะไรพิเศษ ยินดีช่วยสอนครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ
โอ้โห ก็ตอนนี้ก็อยู่กับเกฟซึ่งเกฟเองเนี่ยได้เข้ากิลด์มาสักพักหนึ่งแล้ว นะก็อยากจะถามเกฟว่าอยากจะฝากอะไรให้กับคนที่สนใจจะสมัครเข้ากิลด์ไหม อ่ะ
ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่จะเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ก็ ต้องเกรงนะ เข้ามาอยู่ด้วยกันมีความสุขนะคะ นี่นะพี่
<laughs> โอเค
เขิน
<laughs>
ก็ประมาณว่ามีอะไรก็ปรึกษากันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับอยู่กับพี่บี พี่บีเนี่ยอยู่ในกิลด์เรามานานมากแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ พี่บีตอนนี้พี่บีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่สิบสามละปีนี้สี่สิบสามเต็ม
โอ้ โอ้โหสี่สิบสาม
เมพฤษภา
<laughs> อยู่แล้วตอนที่พี่บีเนี่ยได้ ได้คิดคิดที่จะเข้ากิลด์นี้เนี่ยเพราะอะไรครับ จำได้ไหม
โอ้ตอนแรกเล่นเล่นคือเป็นคนชอบเล่นเกมไง เป็นคนชอบเล่นเกมแล้วก็มาเจอ Dragon Nest เนี่ยแหละเป็นเกมแรกที่เล่นในชีวิตเลยนะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละเพราะว่าเราอยากเล่นเกมไงตอนเด็กๆเราไม่เคยเล่นแล้วก็อยากเล่นเกมแต่ว่าเล่นไม่เป็น ก็รู้แต่ว่า warrior เนี่ยเป็นดาบ ก็ชอบฟันป้งเป้งป้งเป้งก็วิ่งไปตาม quest ตามอะไรปกติ ก็พยายามค้นหา ค้นหา เอ่อผู้รู้ใน YouTube ก็มาเจอ IsMyLife นี่แหละ
โอ้
มาเจอ IsMyLife ก็เข้าเฟซเข้าอะไรเงี้ยก็ได้มาเจอก็เลยได้เข้ามาเล่น Dragon Nest อย่างเต็มตัว ก็รู้สึกสนุกกับมันแล้วก็ไม่เครียด ได้มีน้องๆเป็นเพื่อนคุยสนุกสนาน แล้วก็รู้สึกเล่นเกมมีความสุขก็สนุกดี เป็นเกมที่ช่วยเรารีแลกซ์ได้ สบายๆ
โอเคก็ ครั้งนั้น ครั้งนั้นมีประกาศกิลด์ใช่ไหมครับเมื่อก่อน ที่บีเข้ามา
ใช่เมื่อก่อนมีใช่ใช่ก็มีประกาศพอมีประกาศปุ๊บเราก็ พยายามที่จะเข้าไปหาเลยเราก็พยายามที่จะ inbox เข้าไป กลัวจะไม่รับไงกลัวจะไม่ได้เล่น
<laughs>
กลัวจะไม่รู้เรื่องไงเนี่ยเราก็ได้รับ ให้เข้าเข้ากิลโดยที่ ยอมทิ้งตัว แบ็คแต่ก่อนมีแบ็คแบ็คนะแบ็คดากอน
เซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์แบ็กดากอนใช่ไหมครับ
อ่าแล้วก็เลยทิ้งตัวนั้นไปเพื่อจะมาเข้า ดับเบิลยู ดีแต่แล้วก็
โอ้โห
ดับเบิลยู บี ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเป็นเป็น White Dragon ก็ไม่รู้เรื่องหรอก ดับเบิลยู ดี คืออะไรก็ถาม ดับเบิลยู ดี คืออะไรครับอะไรเงี้ย
ตอนแรกผมก็ตกตกใจเลยพี่บีบอกว่าโอ้เวลตัวแบ็กดากอนไว้แล้วเวลตันแล้วทิ้งเลย
ก็ไม่รู้ ตัดแล้วทิ้งเลย
มาหาเลย
มาเลยทิ้งเลย
ผมก็ตกใจเลยครับโอ้
เพราะว่ามีเงิน
มาเริ่ม
G อยู่นั้นประมาณ สองพัน นะ
โอ้สมัยก่อนก็ถือว่าแพงนะไอ้ก็ก็ถือเยอะ
เยอะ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 ก็เล่นไปเรื่อยสะสมไปเรื่อยขายนู่นขายนี่ก็ตามภาษาดู YouTube บ้างอะไรบ้าง
ครับ
แต่ไม่รู้เรื่องหรอกว่ามันเคยมีเน็ตแบบนี้มังกรแบบนั้นไม่รู้เรื่อง ได้มาอยู่เนี่ยแหละก็เลยได้รู้อ้าวมีมังกรแบบนี้ด้วยเหรอเป่าทีเดียวดับอะไรเงี้ย
ก็ เอ่อ เรียกว่า ทำให้รู้เลยหลังจากพี่บีเข้ามาในกิลด์ทำให้รู้เลยว่า อายุไม่ใช่เรื่องสำคัญเลย
ไม่ใช่ตัวเลขไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี่รับได้หมด
<laughs>
ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ อายุแปดขวบเก้าขวบสิบเอ็ดขวบเข้าปั้นสิบเอ็ดขวบไหม
ใช่เข้าปั้นสิบเอ็ด
และน่าจะน้อยสุดมีมีน่าจะเป็นผมนี่แหละอายุที่เยอะสุดแต่ว่าอายุไม่ใช่เป็นตัวเลขนะอายุมันแค่
ใช่ครับ
มันไม่ได้ ไม่ทำให้เรา แบ่งว่าอายุมากก็ไม่สาไม่สามารถเล่นเกมได้แล้วนะ มันเล่นได้ทุกวัยครับเกมมันไม่ได้เล่นจะว่าให้เรามาสนุกให้เราเล่นเพื่อจะไปหาของเราเล่นเพื่ออะไรเล่นเพื่อรีแลกซ์ผ่อนคลาย สนุกสนานไปนะไม่มีพิษมีภัยครับเล่นเกม เชื่อได้
ก็ ก็อยากจะถามพี่บีว่าอ่าถ้าหากผู้ที่สนใจจะสมัครเข้ากิลด์เนี่ยพี่บีอยากจะฝากอะไรให้กับพวกเขาบ้างครับ
โอเคครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ หัวกิวคุณโดนะครับของ IsMyLife นะครับก่อน เป็นอันดับแรกครับ ที่ให้ตัวเองเนี่ยได้รู้จักเกม ดี เอ็น นี้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกสนุกได้มากมากมากยิ่งขึ้น ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยรู้จักเกมนี้ดีเลยหรือก็ไม่ไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำไปก็ไม่ได้เกมของ IsMyLife นะครับเอกิวของ IsMyLife เนี่ย การแนะนำครับผม ครับก็อยากจะบอกกับน้องๆนะครับ ฝากกับน้องๆไว้ว่า ถ้าอยากจะหากิลด์ ดีๆ ในเกมเอ่อ ดี เอ็น นี้นะครับผม สักเกมหนึ่งเอ่อสกิลหนึ่งผมว่า IsMyLife เนี่ยเหมาะที่สุดแล้ว นะครับ ซึ่ง IsMyLife เนี่ย IsMyLife เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ กิลด์ที่เราสามารถปรึกษาได้แค่ในเกมเท่านั้นนะครับ ก็ยังเป็นทั้งเพื่อนทั้งครอบครัวมาตลอดที่ผมอยู่กับกิลด์นี้นะครับ เกือบสองปีเลย นะฮะ ถ้าเราคิดว่าเราจะไม่เล่นเกมนี้ นะครับ อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็สนุกกับเกมนี้นะครับ ผมว่ากิลด์ของ IsMyLife เนี่ย เหมาะที่สุดแล้วครับ คุยได้ทุกเรื่องครับ สนุกได้ตลอดเวลา ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณพี่บีมากครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับน้องหมีน้อยนนท์ของเรานะครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็อยากจะถามนนท์ว่าอ่าอยากจะฝากอะไรให้กับคนที่สนใจจะสมัครเข้าคิวเราไหม
อ่าสำหรับคนที่สนใจเข้ากิลด์เรานะครับกิลด์ IsMyLife นะครับก็ อยากจะบอกคนที่อ่าไม่มีกิลด์อยู่หรือว่าแบบกำลังหาที่พึ่งหรือแบบหากิลด์อยู่อะไรครับหาเพื่อนเล่นเกมอะไรอย่างนี้ก็อยากจะให้ลองนะครับสมัครเข้ามาดูนะครับไม่ไม่จำกัดอะไรทั้งสิ้นครับอย่างตัวผมเองเนี่ยก็เล่นเล่นเอ่อเกมนี้มานานแล้วนะครับแต่ว่าไม่ไม่ได้มีกิลด์อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเท่าไหร่นะครับแล้วก็ มาเจอกิลด์นี้นะครับก็เป็นกิลด์แรกเลยก็ว่าได้ครับที่ที่ผมได้แบบสนิทกับคนในกิลด์ปกติเนี่ยพอผมอยู่กิลด์อื่นก่อนหน้านี้ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยกล้าคุยอะไรอย่างเงี้ยครับพอมาอยู่กิลด์นี้ครับก็ทำให้เรากล้าคุยมากขึ้นนะครับตอนแรกผมมาเนี่ย ตัวเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับมาตัวเปล่ามากนะครับแต่ว่าเป็นตัวหลัก นะครับก็ได้คนในกิลด์ครับช่วยสอนทำอะไรหลายอย่างครับก็ไม่ว่าจะเป็นลงเนสเนี่ยเมื่อก่อนนี่คือแบบไม่ลงเลยครับเป็นขา พี วี พี
ดูแต่ยศ
อย่างเดียวเลยนะครับคือไม่ไม่ได้ทำอะไรจริงๆคือแบบ มีเข้ามา พี วี พี เล่นๆไปวันๆนะครับ แบบไม่เหมือนไม่มีอะไรทำแต่พอมาอยู่กิลด์นี้เขาก็สอนเราทุกอย่างครับแล้วก็ของก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับตอนแรกนี่คือทำอะไรไม่เป็นจริงๆนะครับแต่แบบได้คนในกิลด์สอนอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะบอกอีกสักรอบหนึ่งนะครับว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่หาเพื่อนเล่นเกมนะครับไม่อยากเหงาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้สมัครเข้ามานะครับที่กิลด์ IsMyLife ของเรานะครับ ผมมั่นใจเลยครับว่าทุกคนในกิลด์ของเราพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือแล้วก็พร้อมที่จะเป็นเพื่อนกับทุกคนครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับปาล์มพีคแล้วก็เจเมย์โอเคทั้งสามคนก็เป็น บุคคลที่อยู่กิลด์เรามาตั้งแต่สมัยก่อตั้งแรกๆมีอยู่กันเกินสองสามปีทั้งนั้นเลยที่นั่งอยู่ตรงนี้ ถ้าถามคำถามทั่วไปมันก็ดูธรรมดาไปก็ถามว่าเออสภาพความเป็นอยู่กิลด์เราเป็นไงดีกว่าทุกวันนี้
<laughs> เออ มีมีหัวกิวที่ชอบติดลูกค้าด้วย
<laughs>
ไม่ไม่ไม่ค่อยตอบคำถามลูกกิวด้วยเพราะติดลูกค้าอย่างเดียว
อ้าว <laughs>
แล้วแต่ดุลพินิจของลูกค้าด้วย
ก็มันติดลูกค้าต้องไปคิดตังค์ลูกค้าก่อนไง
อ๋อ แล้วแล้วก็มี อ่า เออมีสาวๆที่น่ารัก
แหม
แต่มีแฟนกันหมดแล้ว มีคนโสดนะส่วนมากจะเป็นผู้ชาย
ไม่ส่วนมากละทั้งหมดเป็นผู้ชายคนโสด
เออเออ
ใช่ก็อยากให้แบบใครที่แบบเวลคนเดียวเหงาๆอยากจะมีเพื่อนเล่นก็มาเข้ากิลด์กับเราจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันเล่นไปด้วยกัน
เออ
โอเค แหมชื่นใจ ได้ยินได้ยินแล้วชื่นใจ
โอ้กูกูชื่นใจทุกวันเลย
โอเคตอนนี้กูอยู่กับตองโซลาร์เลนนะ
สวัสดีค่ะ
โอเคก็อยากจะถามตองว่าอยากจะฝากอะไรให้กับ คนที่สนใจจะสมัครเข้ากิลด์ไหม
ก็ใครที่เคยได้สัมผัสกับกิลด์อื่นมาแล้วก็มาลองสัมผัสกิลด์นี้บ้างได้นะคะ ทุกคนอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเอง มีสาวๆอยู่ประมาณหลายคนอยู่
<laughs> อย่าไปโกหกเขาอย่างนั้น โอเคโอเค
มีไม่กี่คนแต่ทุกคนขึ้นสถานะว่ามีแฟนแล้วห้ามจีบ ก็พิจารณาได้เข้ามาคุยกันได้ ทุกคนเป็นมิตรหมดค่ะ ไม่มีใครกัด
เดี๋ยวตอนนี้ก็อยู่กับน้องปั้นข้าวปั้นนะ
สวัสดีครับ
โอเคตอนนี้เนี่ยข้าวปั้นอายุเท่าไหร่ละ
อายุสิบเอ็ดครับ
ก็ใกล้จะสิบสองแล้วใช่ไหมใกล้แล้วเนาะ
ใช่ เนี่ยพี่เดือนมีนาจะถึงแล้วนะพี่
อ่า ก็ ข้าวปั้นเนี่ยอยู่ในกิลด์นี้เนี่ย มานานกี่ปีละ
หนึ่งปีครับ
มานานแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะเข้ากิลด์เนี่ยข้าวปั้นนี่ถอดเจดยังไม่เป็นใช่ไหม
ไม่ทำอะไรไม่เป็นเลยพี่คือใส่เพจอะไรมาก็ใส่มั่วครับ ดูพี่ผมเลยเข้าใจไงพี่
เออ แล้ว หลังจากเข้ากิลด์มาเนี่ย เป็นไงบ้าง
ดีใจครับ คือแบบอบอุ่นดีพี่แบบ คือทุกครั้งก็ทุกคนเล่นเต้นทุกครั้งก็ไม่มีเพื่อนนะพี่ ตอนเนี้ยครับมีเพื่อนแล้วก็คอยที่ปรึกษาครับ
อ๋อมีที่ปรึกษาให้
ขอบคุณครับ ใช่ครับ
เอ่อ ข้าวปั้นเนี่ยอยากจะฝากอะไรให้กับคนที่สนใจจะสมัครเข้ากิลด์ไหม
เออถ้าพวกพี่อะครับ ถ้ามันได้อยู่กิวเนี้ยอะครับ คือแบบพวกพี่อะจะ แบบอบอุ่นแล้วก็ ยังไงไม่รู้พี่ผมอธิบายไม่ถูกอะครับ แต่ความในใจพี่อาจจะรู้เองครับ ถ้าเข้ามาในกิวนี้อะครับ พี่ เพราะว่า
โอ้โห
พี่จะรู้เล่นด้วยในใจครับเพราะผมพูดไม่ได้ครับพี่ ขอให้เข้าได้นะครับ แค่นี้ครับ
โอ้โห เอาซะหล่อเลยนะ โอเคตอนนี้ก็อยู่กับแคจังแล้วก็พีคเดี๋ยวให้แคจังพูดก่อนแล้วกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยากจะถามใครจังว่า ถ้าจะฝากอะไรให้กับคนที่สนใจจะสมัครเข้ากิลด์เนี่ย จะฝากอะไรบ้าง
เออโอเค ก็ เริ่มต้นด้วยกันทักทายก่อน <laughs> สวัสดีไปแล้วนี่แต่แต่ก็สวัสดีทุกคนที่สนใจอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าเหมือนทุกคนที่เขาพูดมาก่อนหน้านี้ เขาก็น่าจะแบบมีพูดกันไปหมดแล้วแหละว่าแบบดีกิวน่าอยู่ยังไงอยู่กันแบบเป็นเพื่อนพี่เป็นน้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราอ่ะอยากมาพูดแต่ว่ายังไงดีอะเหมือนว่าเราจะไม่มาโฆษณาว่ากิวเราดีแล้วเพื่อมาชวนแบบชวนให้ใครเข้ามาอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบทุกที่มันก็มีปัญหาหมดอะแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดการปัญหาพวกนั้นอะยังไงซึ่งกิวเรามันก็มีวิธีการแบบจัดการปัญหาของเราแบบในวิธีของพวกเราเองอะซึ่งถามว่ามันเคยมีพลาดไหมมันก็มีซึ่งแบบพลาดเราก็มีเยอะนะ จริงๆแล้วอะแล้วก็เอาตรงนั้นอะเก็บมาแบบมาเรียนรู้อะแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งแบบใครที่แบบ อยู่กับเรามาตั้งแต่ช่วงที่มันมีปัญหาอยู่กันยาวมาจนถึงตอนนี้ก็คือจะเข้าใจปัญหานั้นดีแล้วก็รักกันมากๆอะ ส่วนเรื่องราวดีๆก็โอ้เยอะแยะเลยเราไม่อยากมานั่งสาธยายให้ฟังเราต้องแบบเข้ามาแบบเจอด้วยตัวเอง <laughs> ก็หลายๆคนบอกว่าที่นี่อยู่กันแบบเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนคุยกันได้หมด ใช่ไหมก็มันก็คือเรื่องจริงนะเพราะว่าแบบเวลามีเรื่องอะไรแบบคุยเรื่องการ์ตูนคุยเรื่องเกมคุยเรื่องบ้าบอคอแตกคุยเรื่องก็มีทุกคนเข้ามาคุยกันหมด ทีนี้ ยังไงดีอะ ถ้าคนที่จะเข้ามาใหม่เหรอสำหรับความคิดของเราอะเราคิดว่าอาจจะแบบ ในความรู้สึกคือแบบเป็นคนที่เวลเยอะหน่อยหรือเปล่าเหมือนแบบถ้าถ้าเป็นคนเวลน้อยบางทีมันจะแบบ ก็ยากอะแบบเหมือนเวลเวลคนเดียวก็ยากใช่ไหมหรือว่าแบบจะมาหาคนเวลเป็นเพื่อนในในกิลด์มันก็ค่อนข้างยากเพราะแบบ เราไม่ได้มีนโยบายแบบรับพา เวลอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบส่วนใหญ่แต่ว่าก็คือเข้ามาก็ จริงๆถ้าแบบเวลไล่เลี่ยกันก็เดี๋ยวก็พากันไปอยู่ดีอะ
ก็ใครเข้ามาใครเข้ามาเวลน้อยๆก็น้อยๆอาจต้องทำใจเวลคนเดียวไปก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็ หืม ใช่ก็เหมือนกับแบบตอนช่วงแรกๆที่เราเข้ามามันก็ยังโชคดีที่ว่าแบบ มันมีคนเวลแบบสร้างตัวใหม่ขึ้นมาพอดีอะไรเงี้ยถ้าเข้ามาตอนนั้นโชคดีว่ามีคนสร้างตัวใหม่มาก็เออก็โชค
โอเค ต่อไปก็ตาของพีคแล้วล่ะ พีคอยากจะฝากบอกอะไรให้กับคนที่สนใจจะสมัครเข้ากิลด์ไหม
อ่าก็ไม่มีอะไร มากแค่เข้าเกมเข้า ที เอส มาบ่อยๆมาคุยมาจอยกันหน่อย เพราะว่าอยู่คนเดียวเหงาแน่นอน ก็มีเท่านี้แหละ
โอเคสำหรับคนที่ดูถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าสนใจสนใจจริงๆ ผมก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อจากนี้จะเป็นวิธีการสมัครนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำเป็นอย่างแรกเลยก็คือข้อหนึ่ง เรื่องของโปรแกรม ที เอส สาม ตอนนี้คุณมีหรือยัง ถ้ามีแล้วก็ผ่านไปได้เลย ถ้าไม่มีดูวิดีโอสอนโหลดสอนใช้จากลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ ผมทำไว้ให้แล้ว อ่ะข้อสอง หลังจากจบวิดีโอนี้ คุณไปดูวิดีโอวัฒนธรรมกิลด์ IsMyLife ด้วยนะครับ กดดูลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ถ้าดูจบแล้วรู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้ ผมแนะนำว่าไม่ต้องมาสมัครนะครับ ข้อสาม หลังจากมี ที เอส แล้วดูวิดีโอวัฒนธรรมกิลด์แล้ว ให้คุณดูคำบรรยายใต้วิดีโอนี้ จะมีแบบฟอร์มวิธีการสมัคร ให้คนที่สนใจจริงๆ ส่งมาหาผม อ่า วิธีการสมัครก็จะให้พิมพ์ส่งมาทางแฟนเพจ ผู้ที่จะสมัครพิมพ์ตามความเป็นจริงด้วยนะครับ ก็แบบฟอร์มเนี่ยก็จะประมาณประมาณนี้นะครับ ก็มีชื่อ ชื่อเล่นของเราเนี่ยแหละ อายุ เพศ สถานะโสดไม่โสด ชื่อตัวละครในเกม อ่า ซึ่งดูแบบฟอร์มการสมัครได้จากคำบรรยายใต้วิดีโอนะครับ ใต้วิดีโอนี้แหละ ก๊อปแบบฟอร์ม และใส่ข้อมูลให้ครบ ส่งไปทางแฟนเพจ กดส่งมาใน inbox ข้อความนั่นแหละครับ ในเรื่องของคำถามในแบบฟอร์ม ตอบมาแบบไหนก็ได้ ตอบตามสิ่งที่เราคิด ใครที่พิมพ์มาไม่ครบ หรือมาขอเข้ากิลด์ในรูปแบบอื่น ถือว่าสละสิทธิ์นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ดูกันตั้งแต่ต้นจนจบ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอลาไปก่อนโชคดีนะครับ
พอตอนแรกที่เข้าไปก็มีแค่หนึ่งอะหนู ไม่เคยมาอะไรแบบนี้สักทีไม่เคยแบบอยู่กับคนเยอะ
แปลกใหม่
ๆใช่ใช่
สองปีแล้วคงจำความรู้สึกแรกไม่ได้แล้วมั้ง
โอ้หนูจำได้เลยเออขอขอโทษนะคะหุยใครอะเสียงใครอะเสียงใครอะไอตูนเนี่ยแหละ
<laughs> แหม
นั่นแหละ
พอรู้ว่าเป็นแฟนตอนหนึ่งปุ๊บเงียบ
<laughs> ใครก็ไม่รู้สักคนที่เป็นมั้งแฟนตาหนึ่งหรือเปล่าใช่ป่ะโอ้หมดเลย
<laughs> หมดกัน
หมดเลย
อ่าอยากจะถามตองว่า ตองเนี่ยอยากจะฝากอะไรให้กับให้กับคนที่สนใจจะจะสมัครเข้ากิลด์ไหม
ก็ทุกคนที่เคยได้สัมผัสประสบการณ์กิวอื่นๆมาแล้วอยากจะมาลองเข้ากิวนี้บ้างก็ ก็ดีนะคะเอ้ยไม่เอาอ่ะ ก็พิจารณาได้เข้ามาคุยกันได้ทุกคนเป็นมิตรหมดค่ะไม่มีใครกัด
โอเค
ไม่เอาอ่ะเอาใหม่ไอพี่ได้แล้วได้แล้วได้ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวก็ไม่เอาอีกก็โถเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ได้ได้ โอเค โอเคตอนนี้ก็อยู่กับ ตองโซลาเรนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคก็อยากจะถามตองว่าอยากจะฝากอะไรให้กับคนที่สนใจจะสมัครเข้ากิลด์ไหม
ก็เข้ามาร่วมกันเยอะๆใครที่เคยสัมผัสประสบการณ์กิวอื่นมาแล้วจะหรือไม่ก็ไม่เคยมีกิวอยู่มาก่อนก็ มาอยู่ร่วมสังคม IsMyLife กับพวกเราก็ได้ค่ะ สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ โอเค
โอเค
จบ
สามารถกด subscribe ติดตามผลงานต่างๆของผมได้ที่นี่ หรือจะติดตามทางแฟนเพจ Dragon Nest ที เอช IsMyLife นะครับ สามารถไปพูดคุยกับผมได้ที่นั่นเลย แล้วเจอกันครับ